โคโลสีบทที่หนึ่ง ข้อลึกลับอันอุดมสมบูรณ์คือ พระคริสต์ในเราเป็นความหวังแห่งสง่าราศี ในพระคริสต์คือความเป็นจริงของพระเจ้า ขณะที่ในอาดัมไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปแล้ว พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของพระกาย พระกายคือคริสตจักร พระคริสต์คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง ไม่ใช่พระคริสต์และคริสตจักรคือศูนย์กลาง คำคำนับของเปาโลด้วยใจยินดี โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เปาโลอัครสาวกของพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า และทิโมธีน้องชายของเรา โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สอง เรียนวิสุทธิชนและพี่น้องที่สัตย์ซื่อในพระคริสต์ ณ เมืองโคโลสี ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และพระเยซูคริสต์เจ้าดำรงอยู่กับท่านเถิด โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สาม เราขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราอธิษฐานเพื่อท่านทั้งหลายเสมอ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สี่ ตั้งแต่เราได้ยินถึงความเชื่อของท่านในพระคริสต์เยซู และเรื่องความรักซึ่งท่านมีต่อวิสุทธิชนทั้งปวง คริสตจักรในเมืองโคโลสีมีความรักอากาเปอยู่บ้าง แต่ชีวิตยังไม่มาถึงผู้ชนะ ดูข้อที่สิบ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ห้า ด้วยเหตุซึ่งมีความหวังอันสะสมไว้สำหรับท่านในสวรรค์ ซึ่งเมื่อก่อนท่านเคยได้ยินมาแล้ว ในพระวจนะแห่งความจริงของข่าวประเสริฐ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่หก ซึ่งเผยแพร่มาถึงท่านดังที่กำลังเกิดผล และทวีขึ้นทั่วโลก เช่นเดียวกับที่กำลังเป็นอยู่ในตัวท่านทั้งหลายด้วย ตั้งแต่วันที่ท่านได้ยิน และได้รู้จักพระคุณพระเจ้าตามความจริง โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ดังที่ท่านได้เรียนจากเอปาฟรัส ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่รักของเรา เขาเป็นผู้รับใช้อันสัตย์ซื่อของพระคริสต์เพื่อพวกท่าน โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่แปด ผู้ได้เล่าให้เราฟังถึงความรักที่ท่านมีอยู่ในพระวิญญาณด้วย คำอธิษฐานของเปาโลเพื่อวิสุทธิชนชาวโคโลสี โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า เพราะเหตุนี้พวกเราเหมือนกัน นับตั้งแต่วันที่เราได้ยิน ก็ไม่ได้หยุดในการที่จะอธิษฐานขอเพื่อท่าน และปรารถนาให้ท่านเต็มไปด้วยความรู้ ถึงพระประสงค์ของพระองค์ ในสัพพปัญญา และในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ สัพพปัญญาคือความรู้ที่ได้มาจากการแปลความหมายของพระคัมภีร์อย่างถูกต้อง การได้รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า การได้รู้แผนการบริหารงานของพระเจ้า เรื่องยุค เรื่องราชอาณาจักร และความชอบธรรมของพระเจ้า เรื่องพระบัญญัติเดิมและใหม่ เรื่องรอดมีสองรอด การได้รู้ว่าชีวิตเก่าตายไปชีวิตใหม่เป็นอยู่ ผู้เชื่อที่รับมานาที่ซ่อนไว้ ข้อพระคำล้ำลึก ก็ได้พบสัพพปัญญาของพระเจ้า ในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ เป็นสิ่งที่ผู้เชื่อที่หล่นจากพระคุณแล้วเท่านั้น จึงจะมาถึงความเข้าใจฝ่ายวิญญาณนี้ได้ คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต จนเขาสามารถเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ยกตัวอย่าง เปโตรเมื่อเชื่อและติดตามพระเยซู ท่านยังไม่ได้พบสัพพปัญญา ยังไม่รู้จักแยกแยะถูกผิดอะไรมากนัก ท่านประกาศและดูแลผู้เชื่อ จนต่อมาวันหนึ่ง เปาโลกลับใจ ท่านรับความรอบรู้สัพพปัญญาจากพระเยซูที่ประเทศอาระเบีย ท่านจึงนำมาเผยแพร่ต่อสาวกและคริสตจักรทั้งหลาย เปโตรจึงได้เรียนรู้จากเปาโล ขณะนั้นเปาโลก็ยังไม่เข้าใจฝ่ายวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เพราะท่านยังฝึกเดินในวิญญาณอยู่ และอีกไม่นานต่อมาท่านยอมแพ้ต่อการพยายามรักษาพระบัญญัติ ด้วยกำลังของอาดัมในท่าน พระเจ้าจึงเปิดตาท่านให้ได้เข้าใจการฝ่ายวิญญาณจนครบ ทุกวันนี้ผู้เชื่อใหม่ที่อยู่ในกลุ่มที่รับมานาที่ซ่อนไว้ หรือมีพระคำล้ำลึกไว้เพื่อเลี้ยงดูพวกเขา เขาถือกำเนิดจากกลุ่มผู้ชนะก็จริง แต่สิ่งที่เขาได้รับคือความรู้ความเข้าใจที่เป็นสัพพปัญญาของพระเจ้า เขายังไม่เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นและตัวบาปนำพาให้เขาทำบาป เขาก็จะรีบทำบาปทันที หรือไม่ก็ร้อง โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู เพื่อบังคับอาดัมในเขาไม่ให้ทำบาป เขาจะจะยังสวมหน้ากากที่ทับซ้อน และเป็นคริสเตียนศาสนาเหมือนคณะนิกายทั่วๆไป จนกว่าวันหนึ่งเขาหล่นจากพระคุณ และยอมแพ้ พระบิดาก็จะเปิดตาเขาเข้าสู่ความจริงในฝ่ายวิญญาณ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ เพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามบรรดาความชอบ ให้เกิดผลในการดีทุกอย่าง และจำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้า เมื่อมีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณแล้ว พระคริสต์ก็สามารถครอบครองจิตใจ และนำชีวิตเราให้อยู่ในพระลักษณะของพระบุตรในแต่ละวัน โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด มีกำลังมากขึ้นทุกอย่าง โดยฤทธิเดชแห่งสง่าราศีของพระองค์ ให้มีบรรดาความเพียรและความอดทนไว้นานด้วยความยินดี ฤทธิเดชแห่งสง่าราศีของพระองค์คือ พระคริสต์ดำเนินชีวิตแทนเรา ในเราเป็นสง่าราศีที่พระบิดามองเห็นและยอมรับ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสอง ให้ขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้เราทั้งหลาย สมกับที่จะเข้าส่วนได้รับมรดกด้วยกันกับวิสุทธิชนในความสว่าง โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และได้ทรงย้ายเรามาตั้งไว้ ในอาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ ความจริง หรือในความเป็นจริงของอาดาม เรายังอยู่ในโลกนี้ แต่สำหรับพระเจ้าความจริงและความเป็นจริงของพระองค์ คืออยู่ในพระคริสต์ พระองค์ได้ย้ายเราออกจากโลกนี้ และเข้าสู่อาณาจักรของพระคริสต์แล้ว เราจึงอยู่ในพระคริสต์ ในอาณาจักรสวรรค์ และอยู่ในการครอบครองเลี้ยงดู ดูแลรักษาของพระคริสต์เยซู โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ ในพระบุตรนั้น เราจึงได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือการเป็นทรงโปรดยกบาปทั้งหลายของเรา การชำระด้วยพระโลหิต คือขั้นตอนที่หนึ่ง ที่ผู้เชื่อทุกคนได้รับ เพื่อเราจะได้กลายเป็นคนชอบธรรม จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าทุกวันและทุกเวลา พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้า พระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้า ผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง พระเจ้าทั้งสามพระภาคทรงสำแดงพระองค์ผ่านพระเยซู เนื่องจากว่าพระเจ้าทรงเป็นวิญญาณ ไม่มีร่างกาย หรือรูปร่างเหมือนมนุษย์ ทรงเป็นบุตรหัวปีคือ พระเยซูเป็นบุตรชายคนแรกของพระเจ้า ที่มาแทนที่อาดัม เราผู้เชื่อทุกคนคือน้องๆของพระเยซู โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบหก เพราะว่าโดยพระองค์ สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้น ทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตา และซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์ หรือเป็นเทพอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครอบครอง หรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระเจ้าทั้งสามพระภาคร่วมกันสร้างจักรวาล และทุกสิ่งในนามของพระบุตรเพื่อพระบุตร โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ พระเจ้าพระบุตรทรงดำรงอยู่กับพระบิดาตั้งแต่แรกเริ่ม เดิมทีไม่มีคำว่าพระเจ้าพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ แต่เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายขึ้นเกี่ยวกับการงานของพระเจ้าทั้งสามพระภาค พระเจ้าจึงให้ผู้เขียนใช้คำว่าพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อมีคำว่าพระบุตร ผู้เชื่อมากมายจึงเข้าใจผิดคิดว่าพระบิดาทรงสร้างพระบุตร โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปด พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกาย คือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นที่เริ่มต้น เป็นบุตรหัวปี ที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง พระคริสต์เยซูเป็นที่เริ่มต้นของเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ใหม่ เพื่อเข้ามาแทนที่อาดัม ซึ่งจบแล้วที่กางเขน พระองค์เป็นทางสายใหม่ และเป็นคนใหม่คนเดียวในโลก พระคริสต์เยซูสามารถสำแดงสำแดงชีวิตของพระองค์ ผ่านพระกาย คือผู้เชื่อทั้งหลาย หรือก็คือคริสตจักร นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้า ด้วยว่าเป็นที่ชอบพระทัยพระบิดา ที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นมีอยู่ในพระองค์ ความครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นก็คือ การทำให้ทุกสรรพสิ่งกลับมาอยู่ในสภาพดี และเป็นที่พอพระทัยพระบิดาในพระคริสต์ พระคริสต์ทำให้เกิดสันติภาพและการคืนดี โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบ และโดยพระองค์นั้นให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระองค์เอง โดยพระองค์นั้น ข้าพเจ้าพูดได้ว่าไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลก หรือในท้องฟ้า พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพ โดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ เมื่ออาดัมทำบาปไม่เพียงแต่อาดัมเท่านั้นที่ตกต่ำ แต่ทุกสรรพสิ่งย่อมตกต่ำเสื่อมทรามไปด้วย พระคริสต์เยซูจึงเป็นเหตุให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสรรพสิ่งได้คืนดีกับพระเจ้า และกลับมาสู่สภาพนิรันดร์คือความเป็นจริงในพระคริสต์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด และพวกท่านซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่ถูกกัน และเป็นศัตรูในใจด้วยการชั่วต่างๆ บัดนี้พระองค์ทรงโปรดให้คืนดีกับพระองค์ ผู้เชื่อเมืองโคโลสี และคนทุกชาติทั่วโลกได้มีโอกาสคืนดีกับพระเจ้า โดยทางพระโลหิตของพระเยซู เพื่อรับการไถ่ให้หลุดพ้นจากความบาป และตัวบาป อย่างสิ้นเชิงในวันสุดท้าย โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสอง โดยความตายแห่งพระกายเนื้อหนังของพระองค์ เพื่อจะได้ถวายท่านให้เป็นผู้บริสุทธิ์ ไร้ตำหนิ และไร้ข้อกล่าวหาในสายพระเนตรของพระองค์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม คือถ้าท่านดำรงและตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ และไม่โยกย้ายไปจากความหวังในข่าวประเสริฐ ซึ่งท่านได้ยินแล้ว และที่ได้ประกาศแล้ว แก่มนุษย์ทุกคนที่อยู่ใต้ฟ้า ซึ่งข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้รับใช้ในการนั้น พระคริสต์สถิตอยู่ในเรา โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสี่ บัดนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีในการที่ได้รับความทุกข์ ยากเพื่อท่าน ส่วนการทนทุกข์ของพระคริสต์ที่ยังขาดอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็รับทนจนสำเร็จในเนื้อหนังของข้าพเจ้า เพราะเห็นแก่พระกายของพระองค์ คือคริสตจักร เปาโลยอมทนทุกข์ลำบากเพื่อคริสตจักร เพื่อคริสตจักรจะได้รู้ถึงความรอบรู้พระสติปัญญาของพระบิดา และได้รู้ข้อลึกลับที่ลึกลับที่สุด คือพระคริสต์ เยซูอยู่ในเรา ผู้เชื่อมากมายทุกวันนี้ไม่รู้ว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ภายในเรา ทุกวันและ ทุกเวลา ไม่ห่าง หรือหนีไปจากเราเลย เพื่อรอรับการเปิดตา และฝึกเดินในพระวิญญาณ ให้พระคริสต์ดำเนินชีวิตแทนเรา โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบห้า ข้าพเจ้าได้ถูกตั้งให้เป็นผู้รับใช้ตามที่พระเจ้าได้ทรงโปรด มอบภาระให้ข้าพเจ้าเพื่อท่าน เพื่อจะให้พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหก คือข้อความลึกลับซึ่ง ซ่อนเร้นอยู่หลายยุคและ หลายชั่วอายุนั้น แต่บัดนี้ ได้ทรงโปรดให้เป็นที่ประจักษ์ แก่วิสุทธิชนของพระองค์แล้ว โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงชอบพระทัย ที่จะสำแดงให้คนต่างชาติรู้ว่า อะไรเป็นความมั่งคั่งของสง่าราศี แห่งข้อลึกลับนี้ คือ ที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่าน อันเป็นที่หวังแห่งสง่าราศี ความชอบธรรมหรือสง่าราศีของอาดัม ไม่อาจเป็นที่พอพระทัยของพระบิดาได้ พระองค์ไม่นับการทำดีเชื่อฟังเหล่านั้น สง่าราศีของพระคริสต์ คือการทำแทน คิดแทน พูดแทน ดำเนินชีวิตแทนผู้เชื่อ เพื่อโลกจะได้เห็น คุณสมบัติของพระบุตรผ่านเรา นี่คือสง่าราศี ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปด พระองค์ นั่นแหละเราประกาศอยู่ โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคน โดยใช้สติปัญญาทุกอย่าง เพื่อเราจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระเยซูคริสต์ ชีวิตของผู้ชนะคือเครื่องบูชาอันหอมหวน ถวายแด่พระเจ้า โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้า เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงกระทำการงาน ด้วย โดยความอุตสาหะ ตามการกระทำของพระองค์ ผู้ทรงออกฤทธิ์กระทำอยู่ในตัวข้าพเจ้า บทที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของข้อลึกลับที่ลึกลับที่สุด คือพระคริสต์ในเราเป็นความหวังแห่งสง่าราศี ในพระคริสต์คือความเป็นจริงของพระเจ้า ขณะที่ในอาดัมไม่ใช่ความจริงอีกต่อไป ทรงเป็นศีรษะของพระกายคือคริสตจักร พระคริสต์คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง ไม่ใช่พระคริสต์และคริสตจักรคือศูนย์กลาง สรุปหนังสือโคโลสีบทที่หนึ่งคริสตจักรมีความรักความเชื่อ แต่ยังมาไม่ถึงความครบถ้วนของชีวิตพระคริสต์ คือชีวิตของพระคริสต์ไม่เติบโตเต็มที่ ท่ามกลางของพวกเขา เปาโลทูลขอให้พวกเขาประกอบด้วยความรู้ถึงน้ำพระทัย ในสติปัญญาและความเข้าใจที่มาจากพระวิญญาณ คือการรับเปิดตาให้ได้รู้จักความรู้ทั้งหลายในพระคำล้ำลึก การถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์ช่วยให้เราได้หลุดพ้นจากอำนาจของความมืด คืออำนาจของผีมารซาตาน พระเจ้าได้ย้ายเราออกจากอาณาจักรของซาตาน เข้าไปอยู่ในอาณาจักรของพระคริสต์แล้ว เราจึงได้รับการไถ่ให้พ้นโดยพระเยซู พระองค์ทรงยกอภัยต่อความผิดบาปของเราแล้ว พระเยซูคือพระเจ้าที่แสดงมาเพื่อสำแดงความรัก แบบพระเจ้าที่ตามองไม่เห็นความบริสุทธิ์ ความชอบธรรมและความจริง ความรักของพระเจ้าไม่จำกัด ไม่มีเหตุผล ไม่มีข้อแม้ ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระองค์ทำบาป ไม่ได้ทำบาป ไม่เป็น และไม่มีธรรมชาติของบาปอยู่เลย ความชอบธรรมคือการกระทำออกมาเพื่อคนอื่นได้รับผลประโยชน์ ความเป็นจริงคือสภาพที่อมตะตายไม่ได้ เสื่อมสูญ เสื่อมสลายไม่เป็น โดยพระเยซูสิ่งสารพัดจึงถูกสร้าง พระองค์ทรงเป็นอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งหลาย และสิ่งสารพัดเป็นอยู่อย่างมีระเบียบเนื่องมาจากพระองค์ พระคริสต์เยซูในสภาพของพระวิญญาณ พระองค์เป็นศีรษะของร่างกายคือคริสตจักร สิ่งสารพัดที่ตกต่ำทั้งในสวรรค์และแผ่นดินโลก ซึ่งเมื่อก่อนเสื่อมทรามกลายเป็นปรปักษ์กับพระเจ้า บัดนี้ได้กลับมาคืนดีกับพระองค์โดยพระเยซูแล้ว การคืนดีกับพระเจ้าของสิ่งสารพัดเนื่องมาจากการตายบนกางเขน และหลั่งไหลพระโลหิตของพระเยซู โดยการเชื่อในพระเยซู เราจึงบริสุทธิ์ และพระองค์จึงถวายชีวิตของเราแด่พระบิดาโดยไม่มีตำหนิได้ เปาโลจึงเตือนให้ผู้เชื่อทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ อย่าหวั่นไหวในข่าวประเสริฐที่ได้รับแล้ว ข้อลึกลับแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้าคือ พระคริสต์อยู่ในเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นความหวังแห่งสง่าราศี คือพระคริสต์ในเราจะดำเนินชีวิตแทนเรา ให้เห็นสง่าราศี คือนิสัย คำพูด และการกระทำของพระเจ้าอย่างครบถ้วน เพื่อสำแดงความรัก ความบริสุทธิ์ ความชอบธรรม และความจริงต่อโลก เคล็ดลับในการสำแดงชีวิตพระคริสต์อย่างครบถ้วน ก็คือสนิทในพระเยซู บอกรัก สร้างความผูกพัน และสะสมพระคำที่แปลถูก เพื่อรับการชำระโดยพระคำ และการชำระโดยพระวิญญาณ ผู้ที่ประกาศและสั่งสอนพระธรรมล้ำลึก ก็ได้ถวายชีวิตที่ครบถ้วนของผู้เชื่อเหล่านั้น ที่กำลังเติบโตแด่พระบิดา เราอดทนทำงานหนัก ต่อสู้ได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่เรา อยู่ที่การกระทำกิจของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา ไม่ใช่ตัวเราเองเป็นคนกระทำ เคล็ดลับในการสำแดงชีวิตพระคริสต์อย่างครบถ้วนก็คือ สนิทในพระเยซูบอกรักสร้างความผูกพัน สะสมพระคำที่แปลถูก เพื่อรับการชำระโดยพระคำและการชำระโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์